โอเคมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโค้ชมนค่ะโค้ชมนทีม168แห่งแบรนด์ Pananchita ค่ะวันนี้ค่ะรีวิวกาแฟ Pananchita กันดีกว่า ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชมนด้วยค่ะเป็นกำลังใจเล็กๆให้โค้ชมนได้ทำคลิปดีๆไลฟ์ดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะมาเลยเราเริ่มกันเลยกับรีวิวกาแฟ Pananchita ค่ะ กาแฟ Pananchita อย่างที่ไลฟ์เก่าๆที่มนได้บอกนะคะว่าตัวมนเองอะลดความอ้วนมาจากกาแฟนะคะตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยค่ะ กาแฟ Pananchita ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟอาราบิก้าชั้นดียอดขายดี5ปีซ้อนคุมหิวอิ่มนานลดทานจุกจิกนะคะช่วยเผาผลาญไขมันให้เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อนะคะมี L-Carnitine fumarate ที่ช่วยปรับระบบให้จากอายุมากๆให้ย้อนกลับไปเป็นสาวๆอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะคะทุกๆคนที่ได้เข้ามาในไลฟ์สดโค้ชมนค่ะกาแฟตัวนี้ค่ะขายดีมากๆลูกค้าใครซื้อไปคือเห็นผลทุกรายเลยนะคะเราลองมาดูรีวิวกาแฟ กับตรงนี้กันดีกว่ารีวิวกาแฟของมนนะคะนี่คือ แคปมาจากลูกค้าของมนจริงๆมนขอปิดบังใบหน้าหน่อยนะคะโอเคแม่ค้าคะกาแฟทานดีมากๆเลยค่ะไม่ค่อยหิวข้าวเลยค่ะทานมาได้6วันแล้วค่ะวันละ1ซองเอง จะบอกว่ากาแฟตัวนี้คุมหิว เพราะฉะนั้นการที่คุมหิวก็จะทำไม่ให้หิวข้าวพอหิวข้าวน้อยลงก็จะทานได้น้อยลงนั่นแปลว่าคือกลไกธรรมชาติจะค่อยๆผอมลงผอมลงผอมลงนั่นเองค่ะ เรามาดูถัดไปนะคะ7วัน ลด2กิโลค่ะถึงจะลดน้อยเดี๋ยวนะฮัลโหลนี่ลดน้อยเหรอคะ7วันลดไป2กิโลนะเคยเห็นหมู2กิโลไหมหมู2กิโลคือแบบว่าก้อนใหญ่มากเลยนะถึงจะลดน้อยแต่ก็ดีใจดีใจกับลูกค้าด้วยนะคะเพราะพี่ทานข้าวทุกวันทุกมื้อแต่ปั่นจักรยานทุกเย็น จากข้อความของพี่คนนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่ขา พี่กินข้าวทุกวันทุกมื้อนั่นแปลว่าการกินกาแฟ Pananchita คอฟฟี่ตัวนี้ไม่ต้องอดอาหารค่ะยังทานอาหารได้เหมือนเดิมเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำเหมือนแบบนั้นเพียงแต่คุณเพิ่มกาแฟนะคะวันละ 1-2 ซองเท่านั้นค่ะดูสิคะ7วันลด2กิโลดีใจกับพี่ท่านนี้ด้วยนะคะ ไปต่อนี่ค่ะรีวิวจริงๆไม่อิงนิยายนะคะทานไป 4-5 วันลดเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายโอ้ฟินมากค่ะฮัลโหลดูนะคะจากถ้าจากที่ดูน้ำหนักนะคะก็คือลดไป ไปหลายกิโลเหมือนกันนะพี่นะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับพี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูกันพี่แนนนะคะพี่แนนยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะจากประโยคที่พี่เขาพิมพ์มานั่นก็คือกินไปแค่ 4-5 วัน นะคะแล้วก็ลดแล้วไม่ต้องอดอาหารพี่เขาไม่อดอาหารนะคะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติแล้วก็ไม่ออกกำลังกายอีกด้วยโอ้โหพี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะ สวัสดีค่ะพี่ขา ติดตามผลหน่อยค่ะพี่ขา สวัสดีค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ กินแล้วไม่หิวบ่อยและรู้สึกตัวเบาขึ้นค่ะ มนจะต้องบอกแบบนี้ค่ะบางคนจะบอกว่าน้ำหนักไม่ลดเลย แต่เชื่อมนนะคะว่าทุกคนที่ทานจะรู้สึกเบาตัวขึ้น ห่วงยางที่เคยอยู่รอบเอวก็จะค่อยๆหายไป กินแบบนี้ได้ผลแบบนี้ทุกคนค่ะยกเว้นคนที่เอาไปวางหลังตู้เย็นแล้วไม่กินจริงๆอะค่ะก็จะอ้วนเหมือนเดิม แต่ถ้าใครที่ทานเข้าปากผอมลงแน่นอนค่ะ ดูต่อนะคะโอ้โหรีวิวของลูกค้าโค้ชมนนี่เจ๋งกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขา หนูขออนุญาตติดตามผลหน่อยนะคะพี่ขา คุมหิวดีไหมคะพี่ ได้อยู่ค่ะพอดีชอบดื่มกาแฟเลยชงแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำแข็ง จะต้องบอกว่ากาแฟปนันชิตาคอฟฟี่นะคะสามารถทานได้2แบบคือทานแบบร้อนก็อร่อยมากๆฟินมากๆอร่อยมากหรือจะทานแบบเย็นก็แค่ชงร้อนก่อนแล้วใส่น้ำแข็ง ถ้าจะเอาอร่อยมากๆใช้2ซองเลยค่ะจะเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะทานแบบไหนก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ทานแบบไหนก็ผอมทั้งคู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นชงร้อนกินแบบว่าฟินๆกินกับขนมปังนะคะอร่อยมากๆหรือจะกินเย็นๆชิคๆแบบสาวคาเฟ่ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือผอมลงผอมลงไปเรื่อยๆค่ะโอ้โหจะต้องบอกเลยว่า ลูกค้าของโค้ชมนนะคะน่ารักทุกคนเลยขอบคุณที่ให้รีวิวนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ คนที่เข้ามาฟังไลฟ์สดนี้นะคะการที่คุณเข้ามาฟังไลฟ์สดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะถ้าใครสนใจที่จะลองทานกาแฟปนันชิตานะคะแนะนำเลยค่ะ1กล่อง245บาทสามารถทักหาตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะส่วนถ้าใครสนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะก็ทักไปที่คนที่แชร์ไลฟ์สดของมนเลยค่ะนะคะการเปิดบินเพียงแค่10กล่องราคาเปิดบินอยู่ที่ 1xxx นั่นคือ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คุณจะได้กำไรอยู่ที่700เลยค่ะ ถ้าขายหมดนะคะ ก็ฝากกาแฟปนันชิตาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ กินแล้วผอมแน่นอน ตั้งแต่ขายมายังไม่เคยเจอใครไม่ผอม ยกเว้นคนที่ไปเอาไว้หลังตู้เย็นเท่านั้นค่ะ เปิดใจลองสักนิดชีวิตคุณจะเปลี่ยน อยากได้หุ่นใหม่กลับมา สามารถใส่เสื้อผ้ายกตู้ได้ ต้องลองเลยค่ะ กาแฟปนันชิตาคอฟฟี่ กาแฟอาราบิก้าชั้นดี ยอดขายดี 5 ปีซ้อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่ไลฟ์สดคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย